ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
อยากสืบสานมรดกของแผ่นดิน ให้เกรียงไกรอีสานศิลป์เป็นหนึ่งในใจแฟน ถึงวันหวานประสานเสียงปรบมือต้อนรับหัวหน้าผู้นำทีมงาน และนี่คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเกรียงไกรปัญญาประเสริฐกุล
จากเคยใส่สูทมือจับปากกานั่งอยู่ในห้อง มาจับไม้ใส่ชุดนักร้องกล่อมแฟนอยู่หน้าเวที เที่ยวทางให้สุดเด่น อย่าถอยหลัง ให้คนยำยี สานต่อความฝันเต็มที่ หัวใจดวงนี้ไม่เคยหวั่นไหว ฝากความหวังไว้ ทุ่มเทแรงกาย แรงใจเต็มร้อย อีกหลายชีวิตที่ยังเฝ้าคอย กี่ฝันที่วาดหวังไว้ ฝ่าดงความท้อ เข้าไปต่อด้วยกำลังใจ จากแฟนเพลงที่เคยมอบให้ ยังคงอุ่นใจทุกครา เกรียงไกรสารสินคงเคยได้ยินอยู่หนอแฟนแฟนเสียงปรบมือเชียร์กันเหนียวแน่น แฟนแฟนให้ความเมตตา หมอลำน้องใหม่ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยแรงศรัทธา ความรักและความเมตตาที่แฟนส่งมา คือกำลังใจ จากเคยใส่สูทมือจับปากกานั่งอยู่ในห้อง มาจับไม้ใส่ชุดนักร้อง งานเข้าเลยลาย แฟนเพลงที่รักยังบอกเคยลืมทุกความห่วงใย ฝากชื่อหมอลำเกรียงไกร เอาไว้แน่เด้อ แฟนแฟน บอสเกรียงไกรสวัสดีครับ เกรียงไกรอีสานศิลป์คงเคยได้ยินอยู่หนองแฟนแฟนเสียงปรบมือเชียร์กันเหนียวแน่น แฟนแฟนให้ความเมตตา หมอลำน้องใหม่ ยืนหยัดอยู่ได้ด้วยแรงศรัทธา ความรักและความเมตตาที่แฟนส่งมา คือกำลังใจ จากเคยใส่สูทมือจับปากกา นั่งอยู่ในห้อง มาจับไม้ใส่ชุดนักร้องให้โด่งดังงานเขาเลยลาย แฟนเพลงที่รักยังบอกเคยลืมทุกความห่วงใย ฝากชื่อหมอลำเกรียงไกร เอาไว้แน่เด้อ แฟนแฟน ฝากชื่อหมอลำเกรียงไกร เอาไว้ จักคน แน่เด้อ
เสียงดังๆเป็นกำลังใจให้กับบอสเกรียงไกรหรือว่าบอสจีเทคครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ ขอบพระคุณคุณแม่นะครับ แล้วก็กราบขอบพระคุณไปยังท่านนายกนะครับ
ครับ
แล้วก็ทีมบริหารนะท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ที่ได้กรุณาให้เกียรติพวกเรานะครับ ทีมงานเกรียงไกรอีสานศิลป์นะครับ มาทำการแสดงในวันนี้นะครับ ซึ่งหมอลำของเราเป็นหมอลำปีที่หนึ่งนะครับ เพิ่งจะก่อตั้งได้ งานนี้เป็นงานที่เก้านะครับที่เราทำการแสดงนะครับ
ครับ
วันนี้ก็มีความรู้สึกว่าดีใจมากๆเลย มีคนมาให้กำลังใจ
ครับ
ด้านหน้าเวที
ล้นหลามเลย
ใช่ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการที่ทำให้มีเวทีตรงนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ได้เราได้มีโอกาสได้สืบสานศิลปวัฒนธรรมอีสานด้วยนะครับ สปอนเซอร์และสปอนเซอร์แรกครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีชุมแพไทยเยอรมัน จี เทค ครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีภูเขียว พี เทค ปวชเรียนฟรี
ปวสเรียนถูก
ปวสเรียนถูก ระหว่างเรียนมีรายได้จบแล้วมีงานทำ มีหอพักให้อยู่ฟรีด้วยนะครับ
และก็มีรถรับส่งอีกด้วยครับผม
ใช่แล้วครับ แล้วก็สปอนเซอร์ตัวที่สามครับ
ครับ
น้ำดื่มตราบอส จี เทค ดื่มเมื่อไหร่
สดชื่น
สปอนเซอร์ที่สี่ครับ
ครับ
น้ำปลาร้าตราบอส จี เทค นะครับ
อร่อยนัวคู่ครัวคู่คุณ
สามขวดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
ครับผม
ครับ
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บพี่น้อง
ใส่น้อย
แซ่บหน่อย
ใส่หลาย
เค็ม
นะก่อนขึ้นมาร้องก็ชิมไปแล้วสามขวด
คือ
แต่แต่ก็ยังจางคือเก่าอยู่รู้สึกว่าเป็นครูง่ายกว่าร้องเพลงเยอะเลยนะยังไม่กล้าว่าเพราะ
คือจางๆเลย ซอยกันเด้อ
หลงหักเมียเขาคนเอากระยานคนได้ยินจำต้องเกินดินก่อนความเหงา บัดยามคิดฮอดแดนเซอร์ขอเสียงหน่อยเร็วถ้าบอสร้องเป็นก็กรี๊ดเลยเด้อ
ลูกบอลซอยบอลเด้อ
ใครลุกเต้นขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งลงงามงามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัวปักจิตปักใจปักจงเมามัวคิดอยากถอนตัวคือสิบอกทันผู้สาวมีผัวแล้วเบิ่งมุมได้อาสวยลาวันหัวใจสะเทือนแข้งขามันสั่นเมื่อจับกันส่งสายตามาเอาไปอ่านยามคนเขาด่าว่าบอสนั้นสัวยานเธอก็คือของผู้เป็นผู้ก็อยากคิดตัวนึกคิดเอาไว้หากบอกกล้าบอกได้แต่เก็บเอาไว้ภายในจดหมายวางออกบ่มีข้อใดเป็นชู้ทางใจบอกเป็นแต่ดอกนาหลงรักเมียเขาคนเอาไปยานคนได้ยินจำต้องเกินกินก่อนความเหงามันยามคิดฮอดคิดไว้ในยามผิดกับหัวอย่าเข้าไปก่อนได้แต่คิดซื่อๆดอกบอกแค่เสียงจานเป็นตะคิวถ้าหากวันใดตัวเจ้าเปลี่ยนใจออกห่างกันนะที่คิดเป็นคนอยู่นอกสายตาที่ขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้าซอยเจ้าเฮ็ดสร้างน้องเป็นแม่ห่างบอสก็เสียวเรื่องอดีตไอ้บอกเคยว่ายินดีฮับเอาเป็นเจ้าเคยมีผัว แดนเซอร์ชายแท้ขอเสียงหน่อยเร็ว คือแต่งหน้าเข้มแท้ ชายแท้เหรอ ชายแท้แต่งหน้าเข้ม
บอดซอยกันเด้อผู้บ่าวเด้อ
อกหักเมียเขา เขาก็ยานคนได้เสียสี จำต้องเกินกิน ก่อนความเหงา กันยามที่นอน คิดไว้ในใจ ยามผิดกับผัวอย่าเข้าไปกอด ได้แต่ยิ้มซื่อๆดอก บอกกล้าเสียงญาติกินตอนนี้ ถ้าหากวันใด ผัวเจ้าเพียนออกจากการตั้งที่เย็น อยู่นอกตานมันที่ขันอาสาเบิ่งแยงลูกเต้า คอยเจ้าเห็นทางน้องเป็นแม่นางบอดจอเสียว เรื่องอันนี้ไอ้บอกเคยว่ายินดีครับเอาเป็นต้องเคยมีผัว
สวดสวดพี่น้อง แน่เหรอ หมายความว่าจังใดเนี่ย
น้องแบงค์
ครับ
เอ่อน้องๆแดนเซอร์กรี๊ดให้กำลังใจใช่ไหมครับ
นน่าจะใช่ครับบอส
คือมากรี๊ดให้หัวหน้าแหงแทบนอน
<laughs> เขากินให้กำลังใจลูกๆส่งกำลังใจให้พ่อ
อ๋อค่อยชื่นใจแน่
เสียงไผ่
เนี่ยแน่แน่ไม่ได้ไม่ยัง
เอ้า
เสียงผู้ใด
หลับประเดี๋ยว ฝนคือว่าตกออกแม่งออกมาเห็นยังแม่งเมากับบ่มี
นักร้องจะได้มาเสียงจางกระดอกกระแด่แท้
นะ
บาสสิว่าจางกันนี่เสียงบอดได้ดี
เอ้ยวุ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 ย
ผู้ใดละแบงค์
ที่จริง ที่จริงเขาไม่ได้ออกบางนี้เด้เขาท่านแถวเขาเลยออกมาซื่อ
ออกมาเห็นยังสนะ
ๆออกมาเบิ้งหน้าผู้ร้องเพลง
เอา
เอานี่เจ้าของว่องได้ดิบอสบอส
เนี่ย
บอสจีเทคนี่นี่
โอ้ยเจ้าของพวกจะได้มาเสียงจางค่ะ
คุณแม่
โอ้
อา
ย
อาจารย์ที่แต่งเพลงให้นะเพื่อนว่าให้ร้องตอน
อย่าอย่าไปเอ่ยซื้อเพิ่นเสียซื้อเพิ่น
ให้ร้องออมออมเสียง
เออโอ้เพื่อนให้ร้องอ้อม
แมน
ห้าเพื่อนให้ร้องเต็มเต็มเสียจังไหนพี่
เอาใจได้เห็นตอนลำหมดแล้ว
ตี
เออ
ตอนนี้มีหอดบทล่ำผุนได้นี่
มีหอดหมองล่ำตี
เอามีกรลำด้วยเด้เขาบอกว่าเป็นหัวหน้านี่ต้องได้ทำได้ทุกอย่าง
โอ้ย
อืม
สิฟังดีบ่นี่
ฟังเหรอเนาะแม่ฟังฟังฟังแล้วปุ๊บถือใจเซ็นสัญญาเลย
โอ้
เออ
กะว่าจังสั้นล่ะมามาเบิงหาถือใจหามวนกะสิจ้าง
นายกคนเซ็นไปแล้วสองงานผุนได้แม่
นายกเจ้าเบิงให้มันจบก่อนเด้อเจ้าจะเฝ้าเมื่อ
เอาคือว่าครับแท้
เอา
บ่ได้บอก
อีหลีตัว
บอกท่านนายกไว้แล้ว
ว่าจังไดค่ะ
เซ็นสัญญาแล้วก็ยัดใส่ตู้เซฟแล้วบ่คืน
ญาติกันบ่ได้แหม่โอ้ยจะสิญาติกันไปหยังเบิ่งหัวหน้านี่
ญาติหัวหน้าออกมาแล้วท่านนายกบอกว่าเปลี่ยนใจได้บอบอสเปลี่ยนใจได้บอ
อย่าฟังลำฟังลองไปแล้ว
เอาเมื่อเรียน เมื่อเย็นนี้โทรศัพท์เข้ามาโอ้ยเป็นร้อยสายพุ่นเด้
เฮ้ย เจ้าภาพบอกครับ
โทรศัพท์ไผ
อ่านเห็นไหมบอกแล้วว่า
อหย่างที
นั่น
ร้องมวน
ได้ฮอดติ๊บฮอดหยัง
นั่นนั่นนั่น นั่นนี่นะนี่นะ
ปูนได้ฮอดใบร้อย
นี่นะขอบคุณครับนี่นะโอ้ยขอบคุณ
ปา ด บ่มีรางวัลขางเคียงนะบ่พ่อ
ครับได้ครับ โอ๊ยยัง
แล้วแล้วจ้าง
ยังไม่หมดยังไม่หมดมีอีกอยู่
แล้วแล้วจ้างให้ลงจริง
พูดนะ อ๋อมีรางวัลข้างเคียงด้วยโอ้โหเอาเชิญครับคุณแม่รับรางวัลครับ
ขอบ ขอบเอาคือใบว่าคือกันที
สร้างมาถอ
เอาไปบ่มเอาไปบ่มเอา
สร้างมาถอ
เปลี่ยนกัน
เอาแบบ มันคนละคน
โอ้มันคนละ
เออ
เออได้พอ
หน้าตาอย่างก็อึ่งอ่างเลยจะมาเอาเป็นเป็นร้อยคนอ่ะโอ้ย
วิผู้เพื่อนรอ รอค่ะ
เมื่อเย็นนี้มีสายโทรศัพท์เข้ามาเป็นร้อยพุ่นเด้อ
ผู้ใดโทรมาอย่าง
เอาเขาโทรมาลูกลาบอสบอสลูกลาเด้อ เมื่อแรงแรงนี้ขึ้นร้องเพลงบอตอนแรงเนี่ยนะ
ว่าจังไหน โอ้เพิ่นถามว่าบอสสิขึ้นร้องเพลงบอ
เพิ่น เพิ่นสิมาให้กำลังใจบ่
แมน
เป็นหยัง
ครับ
บอเพื่อนเป็นแม่ค้าเพื่อนบอกถ้าบอสขึ้นจะเพิ่มเส้นก๋วยเตี๋ยวอีกห้าสิบโล
ก็ช่วงนี้ช่วงไปออกหากินแล้วพี่น้องได้ช่วงหัวหนาขึ้นนี่ล่ะ
ก็ยังชั่วมาขอนแก่นกลับบ้านเจ้าของขึ้นร้องแล้วไม่มีใครลุกไปไหน แต่อีกแปดงานที่แล้วขึ้นร้องปึ๊บ
คนนี้ไปกินก๋วยเตี๋ยวเบิร์ดเดย์
แตกสวดสวดออกไปซ้ายไปขวา
เพิ่นกะสิข้านฟังเนาะผู้ร้องมวนๆกะถาออกอยู่แหม
เอา แต่ว่าแม่ค้าดีใจเด้อถ้าบอสมานะ
มันก็ขายดีเนาะ
เออขายของดีขึ้นอย่างนึง
โปรดโป้อีหลีเนาะ
เอาเป็นหัวหน้านะก็มีกรลำพุทธเดนอ่ะ
โอ้ย
ให้ลำแน่
อยากฟังบ่พี่น้อง
อ่าอยากฟังพุทธเด
เห็นบอถ้ามีเพิ่นอยากฟังเนี่ยคุณแม่
อยากฟังติแม่
อยากฟังทั้งนี้นะ
เอาอยากฟังกับว่าให้เพิ่นฟัง
เพิ่นเล่นกันทั้งหมดเก้าฉาก
แม่นครับ
แม่เอ้ยแม่เอ้ยให้บอสไปออกฉากเก้าพุ่นออกมาวันนั้นบอสเจอผู้ใดเลยเจอหมาหมาคาบตัวลูกชิ้นวิ่งวัด ฉากเก้าหกโมงเช้าไปแล้วกันแกล้งหัวหน้าครับ
สิมาการเก่งอหย่างออกมาคนหลายๆเขาก็สิหนีเบิดตัว
เอาลองเบิ่ง
ออกยามนั้นแล้วมาถือแล้ว
ถ้าร้องมวนละจ้างต่อเด้
เออ
เอ
อ
อสิจ้างดอกสิบอกเพิ่นมาจ้างดอก
เออปีนี้ให้งานบ่หลายอยู่
ยัง
อาจารย์โชว์เสียงหัวหน้าหน่อยไหมขอเสียงแคนมวนๆหน่อยมั้ง
อุ้ยมีหอดแค้นใส่ปะเนี่ย ตั้งแต่
นี่
อุ้ยออกหอด
ศิลป์ค่ะศิลป์ค่ะศิลป์ศิลป์ค่ะ
ออกหอดศีลพุ่นได้เลยพุ่น
เป็นไงล่ะแค่ฟ้อนนี่ก็จ้างแล้วนะ
เออ
พ่อแม่เอ๋อ อีหยัง
โอ้ย
เพิ่นเลยสิเสียกใบสัญญาทิ้งมาเนี่ย
บอแม่นดอกแคนขึ้นผิดจังหวะ
อย่าไปโทษพี่โทษแทน
บอแม่นเตี๋ย
เออ
แต่จะลอง
ใส่ละเอาใบสัญญามาลูก
เอาไปเซ็นเลยบ่แม่
แม่จะฉีกทีม
คือว่าคักแท้
อุ้ย ล่ำทำนองนครสวรรค์เอาตะเว้าเล่ากับบ่ถือความเป็นสิมาล่ำหาสิแตก
มันเป็นสังวาสเพิ่นนอนนครสวรรค์แหม
อยากอายเพิ่นนี่มือนี่เอาบักพร้าวมาขายสวนได้มือนี่ พี่น้องระเบียบปฐม
มาเต็ม
อยู่รอนี่มือ
เพื่อนพิมพ์ข้อความมาบอกแล้ว
ว่าจังไหน
พักผ่อนสบอส
โอ้ย
เอามือนี่เรามีศิลปินแน่
อ่ะไม่ยืนนี่อย่างนี่ซุปผู้ให้หลวงนี่
มีศิลปินมาวัน
แม่คือวางสั่น
วันนี้ก็
คุณผู้งามนี่นี่
คุณลุงอย่าบอกไปทั่วคุณลุง
คุณลุงแม่มึง เอา กูฝากตีนไปเตะอีนี่กันนะ
มันจะไปท่วงให้เล่าดาเนาะ
เอาอย่างมึงกู พอลุงพะนะ
กะสิลุงตัวเจ้าเป็นอ้ายพ่อมันแหม่
อาจจะไม่เขาเรียกพ่อลุงจังไหน
ไอ้ยัง
เอามาแรงก็มากับเมียตัวเนาะ
กัดซามีละไปดอกที่ข้านเว้าน้ำ
สิมาเตยสุพีสุน้องนะคะช่วงนี้
สิ
แมนค่ะ
โอสิเต้ย
ค่ะ
เอาลองให้มันมวนซ้ำหัวหน้าเด้อ
ว่ากล้าลอง
ครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับมี
ไม่กดดันเลยประเด็น
ค่ะ
แผ่นะครับมีมีแผ่ได้ทำบุญร่วมกันเด้อ
อย่าขายหน้าขายตาเด้อ
ขออนุญาตพี่เพื่อนญาติน้องนะคะ
ให้น้องๆแดนเซอร์กับศิลปินดาวรุ่งครับลงไป แข่งเงินเอ็ดบุญเอ็ดทานกับพี่กับน้อง ทั้งด้านล่างเด้อ
ขออนุญาตทำบุญกับพระเอกของเรานะครับ
ขออนุญาตพี่ให้น้องห่วมบุญห่วมทานน้ำกันเด้อครับผม
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลี สมงดงามตามท้องไร่
ของเรื่อง
ประกาศนะคะพี่น้องทำบุญรวมทำบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อคนละหนึ่งร้อยคนละหนึ่งพันหยอดลงไปในกระปุกเลยนะคะ
ครับผมตามกำลังศรัทธา
ตามศรัทธา
ตามกำลังศรัทธานะคะ
ครับผม ห่วมบุญห่วมทานกับทีมงานเฮานะครับน้องๆแดนเซอร์และก็ศิลปินดาวรุ่งลงไปแพงเงินกับพี่กับน้องทางด้านล่างเด้อครับ
ขออนุญาตนำเด้อพี่น้องค่ะศิลปินอันสิขวมไปจักหน่อยเนาะค่ะ
จ้า ยางให้มาถั่วๆเด้อลูกเด้อ
ถ้าไปพอถึงมาให้บอสได้เด้อข้างหน้า
ห่อใส่หลักก่อนล่ำวันนี้
น้องนี่มักแต่อาย
เอามา น้องนี่มาแต่อายเลยข้างดอกอีหล
ไอเลวันตัวนี้
ี สามลีนะ ว่าดีนะ ว่าเลวตานะ เลวตา
มาเกินบ่ขึ้น
ใกล้สวรรค์สันฟ้าขออาสาปีนป่า
ออกหอดศิลป์นครสวรรค์
ขอให้ได้คู่อายใจ น้องวันกู หัวใจอันอ้างเสียว อ่อนนะ มอบให้พี่ เอาดูเชอรี่เอาดู ตราบจนเธอชีวิต
เพื่อนเป็นอีหยังกัน
โศกโศกก็เอิ้นบดโศกบดโศก
ร้อยพันปีของความอาย เอา
โอ้เอามาเห็นนางเอกแห้งแท้
เล่นโตพ่อผู้เด้
บอสบอสอันนี้ จากใจไหมคะ
จากความรู้สึกเลย
ใช่คนหู หมอเปลี่ยนแปลง
เอาป้อนซอยกันพี่น้อง
มวนมวนน้ำกัน ปากอายหลายอีหลีปากอายหลายอีหลี มาดังเลียงวันที่ถวายชีแด่เทวดาถวายชีแด่เทวดา บูชารักหัวใจ บูชารักหัวใจ ลำบากตรากตรำเพียงใดขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่างขออยู่เคียงกายกับอายบ่ห่าง ยอมเป็นคนยกยอมเท้าแม่คนแนวอายนั้นคนใจน้องหัก ยอมใจได้เป็นผู้คิดสองน้องก็ยังฟังใจต่อใจไป มันใหญ่เจ้าละเปลี่ยนผู้พาเขียนเปลี่ยนกำแพงเกินมาบ่มีอย่างสิ่งใด ขอแต่ได้เคียงที่เป็นพ่อแม่สิรอพันปีน้องบ่มียอมแพ้ ปากอายเลยคักแน่ ปากอายเลยคักแน่อยากอยู่เป็นคู่ดูแลจนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจจนเฒ่าจนแก่บ่แปรผันใจ ชาติใด ของเคียงชาติใดขออยู่เคียงรอคู่นอนโรงเรียนขอแค่เพีย อายเคียงกับนางขอแค่เพียงอายเคียงกับนาง ข้าวใจกับใจบัดหนาวได้ข่าวก็ไม่ย้อนฝ่าพลาน้องสักที แม่ชีวิตมีแสงใจบอกก็ได้คู่สุขสมสุขสมกันได้ ใจกินนางอันเลยยังข้าพ่อแม่อายว่าบ่เอาน้องเลยนี้คนชาตินี้บ่สมเพียงในเคียงสมชาติที่ขอบอกยกยกเคียงอาย
เอาสารต่อชุดดำสบายแดงกันแล้วกันครับผม พิเศษสาวเสือดำมือนี้ ค่ะ อายคงน้องเป็นประจำผู้สาวชุดดำชื่อสบายแดง เมื่อตะวันขึ้นแสงน้องน้องตำแหน่งโต๊ะข้างเวทีฟังเพลงน้องบ้านจนติด ปล่อยชีวิตเต้นตามดนตรี เบื้องหลังที่น้องเป็นแบบนี้เขาบอกว่ามีคนทำช้ำใจ สบายออกแสงแดงฤทธิ์มาเพื่อชีวิตเล่นเป็นที่สไตล์ สติงลูกทุ่งหมอลำโบราณสีดำต่อด้วยคุณลำไย มอเตอร์ไซค์หักเปิ้นเข้าไปรักเขาทำไมจบด้วยน้ำตาหมดแดง ขอบคุณครับ น้อยดอกแดงเราแค่ดีดน้อง ดีดน้องดีดดอดีดน้องเป็นยอกแถวนาฮันบอกเคยกันผู้อื่นเห็น เป็นลาดเป็นเสียงแซวกลางเวทีเกินเอาน้ำดนตรีว่าอยากฟังเพลงสูง ทั้งทั้งที่รู้ ทั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แต่หัวใจมันรำร้องไม่รู้จะห้ามอย่างไรเสียงเพลงบรรยายเรื่องราวแอบรักพวกเขาเจ้าคิดสุดใจบอกว่าเขากับชีวิตคอยไกลให้ยึดเข้าไปความเป็นมา บทดี ปีสองส่วนมีคนส่วนกับพี่ ปีสองส่วนมีคนส่วนกับพี่ชีวิตแฟนเพียงนี้เป็นแนวนี้แต่โดนอายอยากคนดอกหาบอนเพื่อหวังที่หนทางสีดำปัดยำน้ำทางแก่ หัวใจเจ้าแหว่ง อายขอเป็นคนเติมเติม อยากสิพาน้องเริ่มเข้าสู่ชีวิตงามปิดฉากผู้สาวชุดดำมานั่งฟังลำกับอายยามบุญมานั่งฟัง กับอายยาม คน มีอย่างคนอยู่ในใจบอกพี่ มีอย่างคนอยู่ในใจบอกพี่เศร้าเป็นเมียเสียงลีเป็นแฟนพี่ให้ข้าเผยเศร้าคิดเยยมาสนใจโลกอีหันมานอนฟังเพลงอยู่ด้านซ้ายเคียงอา ขอบคุณครับ อนุโมทนาบุญน้ำพีน้ำนองนะครับ ที่ห่วมบุญห่วมท่าน สร้างบุญสร้างกุศลกับ